สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเด็กดอยพาไปก็มาถึงที่วัด วิเวกวนารามนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับผมเคยบวชเรียนอยู่นะครับ ประมาณ 4 ปีนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมเดินทางมาถึงที่นี่เนาะแล้วก็ผมจะมา เยี่ยมวัดแล้วก็ ดูว่าเดี๋ยวนี้วัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากมายเพียงใดนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง จุดนี้เนาะเป็นจุดโรงเรียนนะครับเป็นจุดของวัดนะครับ ข้างในก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ แล้วก็ผมจบจากตรงนี้นะครับ ประมาณ น่าจะเกือบ30 ปีได้นะครับ จบม.3 นะครับเนาะสมัยนั้นเนี่ยเราเป็นเด็ก เขาเรียกว่าเป็นเด็กน้อยเลยนะครับ เป็นเณรน้อยเลยนะครับ ซึ่งในวัดเนี่ยมันจะมี2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ โรงเรียนที่เป็นสามเณรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโรงเรียนที่เป็น สำหรับ ผู้หญิงนะครับ ก็คือศูนย์พัฒนา สตรีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเนาะ เป็นเส้นทางเนี่ยก็จะเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นโรงเรียน สตรีเขาเรียกว่าโรงเรียนสตรีวัดวิเวกวนารามนะครับ ส่วนที่เป็นสามเณรก็จะอยู่ไปโซนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า จุดแบบว่าคนสมัยเนาะที่เราเป็นเณรนะครับ เราก็จะมานั่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นวิหารใหญ่เนาะ เป็นวิหารใหญ่ อันนี้สมัยที่ผมยังอยู่ที่นี่นะครับ ก็สร้างเสร็จไม่นานนะครับ แล้วก็รุ่นผมก็ออกไปนะครับ ซึ่ง ประมาณ20 กว่า 30 ปีมาแล้วนะครับ ดู โอ้นานมากเลย ครับผมก็ได้คุยกับเจ้าอาวาสเนาะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสคนเก่าที่สมัยที่ผมยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยท่านก็ยังอยู่เนาะ แต่ว่าคือสามเณรในวัดเนี่ยคือมันแตกต่างจากสมัยก่อนที่ พวกผมเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่พวกผมอยู่เนี่ย ประมาณ300 กว่า 400 คนนะครับ300 กว่า 400 รูปเนาะแต่ว่าท่านเจ้าวาดบอกว่าปัจจุบันคือ แค่60นะครับ60 รูปเองนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของ เด็กชนเผ่าเลยนะครับ ซึ่งบ้านผมเนี่ยมีตั้งแต่รุ่นพี่นะครับ 2-3 รุ่นเนาะแล้วก็รุ่นผมรุ่นน้องเนี่ย บางคนก็ได้มาเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขี่รถไปข้างใน ซึ่ง สมัยก่อนนะครับข้างในเนี่ยเป็นบ้านเป็นหลังๆแบบว่าเป็นอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสมัยก่อนนี่คือนอนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ เรามองไปทุกที่นะครับมันมีแต่หญ้าเนาะเพราะว่ามันคนน้อยมากๆเลยนะครับโอเคผมจะนั่งรถไปข้างในนะครับซึ่งวัดเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าโรงเรียนเก่าผมเนาะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคือผม เข้าออกโรงเรียน เนี่ยนะครับที่เป็นตึก3ชั้นนี่นะครับทุกวันเลยนะครับ จนแบบว่าเรากลับมาถึงโรงเรียนเก่านะครับเรากลับมาถึงสถานที่เก่ารู้สึกว่าความรู้สึก อารมณ์เก่าๆนะครับก็ย้อนมา ให้เรารำลึกถึงความหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็ห้องพยาบาลนะครับ ตรงข้างๆเนาะก็จะเป็นไปด้านหลังก็จะมี สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นชาวบ้านเขามา ก็เรียกว่ามาอบสมุนไพรนะครับ แล้วก็ตรงจุดตรงนี้เนาะก็จะเป็น โรงรถจอดสำหรับ รถรับส่งสามเณรนะครับเวลามีกิจนิมนต์ข้างนอกเนาะ เป็นรถบัส2คันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่เห็นละแล้วก็เป็นร้านอาหารเนาะขายพวก ของใช้ของกินขนมนมเนยนะครับ เนี่ยครับบริเวณนี้เนาะ เนี่ยครับสมัยก่อนที่ผมอยู่เนาะ ก็กุฏิ ที่พักแถวนี้นะครับก็จะเป็นของอาจารย์นะครับที่เป็นครูสอนเราเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้คือ แถวนี้มีแต่หญ้ารกไปหมดเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่เจ้าวาดบอกเนาะคือเดี๋ยวนี้สามเณรมันน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะครับที่อาบน้ำรวมเนาะ สำหรับสามเณรนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้คือ นี่ครับสมัยก่อนเนี่ยมันจะ เนี่ยครับที่เขาทุบออกเนาะตรงกลางนี่เป็น ก่อขึ้นมาประมาณเท่าเอวเนาะแล้วก็เป็นที่อาบน้ำรวมนะครับ คือคน 300-400 คนนะครับเราคิดสภาพเนาะคือ สนุกมากนะครับคือพูดถึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย โอ้ดู สมัยก่อนนะครับ กุฏิที่ยกพื้นแถวนี้เนาะก็จะเป็น กุฏิที่อาจารย์ที่เป็นครูนะครับสอนสามเณรเนี่ย เขาพักกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันคือ โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะ สมัยก่อนที่ผมอยู่เนาะข้างหลังนี่คือจะปลูกผักนะครับปลูกผักปลูกสวนครัว ผักสวนครัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีกำแพงอยู่ นี่คือ กุฏิที่พวกผมอยู่สมัย กว่า30 ปีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ โอ้ดูทุกวันนี้คือ เป็นแบบนี้หมดเลย นี่ครับ แต่ก่อนนี่คือเต็มหมดเลยนะครับทุกห้องเนาะ ต้นไม้ระหว่างกุฏิที่สมัยก่อนผมอยู่เนาะ คือมันเล็กมากนะผ่านมา20กว่าปีดู ใหญ่มากนะครับผมกลับมา เจอสถานที่เราเคยอยู่เป็นประจำประมาณ3ปี4ปีนะครับแล้วก็ เราก็ย้อนคิดถึงเพื่อนนะครับคิดถึงครูบาอาจารย์คิดถึง หลายๆสิ่งนะครับบรรยากาศเก่าๆคิดถึงการอยู่ด้วยกันของเพื่อนนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ย คือเราจำแม่นทุกที่เลยว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี่คือ บางอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสามเณรปัจจุบันเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่ผมอยู่เนี่ยสามเณรประมาณ300กว่านะ คือเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะผมมาเที่ยวโรงเรียนเก่านะครับที่ เชียงใหม่นะครับโอ้เดินทางมาไกลมากๆนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรนะครับ โอเคครับผม